ณ รัศมีบุรีที่จังหวัดสระบุรีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพิ่มเติม ห้าสิบ ชั่วโมง ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นายมนัส สุวรรณรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรอาสาสมัครสาวการชนิฐาเอกแสงสีท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์บริบาลท้องถิ่นเพิ่มเติม ห้าสิบ ชั่วโมง งานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสี่สระบุรีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสระบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในปัจจุบันมีประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการดูแลอย่างถูกต้องโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงอนามัยพื้นฐานและการฟื้นฟูสมรรถภาพและบำบัดในคุณภาพมีชีวิตที่ดีการอบรมในวันนี้เพื่อให้เข้าสู่การอบรมด้านความรู้ทักษะการปฏิบัติการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคุณภาพดีคนสระบุรีไม่ทิ้งกัน โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีกล่าวว่า
อยากทราบโครงการนี้ครับท่านครับ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังผมเนี่ยนะครับก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครบริบาลนะครับ เอาตรงๆก็คือเอาไปดูแลผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ที่ต้องการการพึ่งพิงเนี่ยนะครับ ก็คือเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เป็นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็ได้เงินสนับสนุนมาจากรัฐบาลผ่านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็คนเหล่านี้ที่เราได้อบรมเนี่ยก็จะไปดูอยู่ตามชุมชน ซึ่งก็เป็นชุมชนของท่านอยู่แล้ว ก็จะได้ไปดูแลกันก็ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เน้นย้ำนะครับ คนสระบุรีไม่ทิ้งกันถูกต้องไหม
คุณภาพชีวิตดีคนสระบุรีไม่ทอดทิ้งกัน
เออคือ คุณภาพชีวิตดี คนสระบุรี
สระบุรีไม่ทอดทิ้งกัน
ไม่ทอดทิ้งกันโอ้ต้องพูดให้ถูกต้องต้องคำศัพท์ ก็สรุปก็คือทุกคนเนี่ยดูแลช่วยเหลือกันนะคะแต่ว่าคนดูแลที่อาสาสมัครมาก็จะต้องได้รับค่าตอบแทนบ้างนะคะก็โดยรัฐบาลเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็สอดคล้องนะครับว่าต่อไปนี้ ผู้สูงอายุนะคะสังคมผู้สูงวัยเนี่ยก็จะได้รับการดูแลดีอย่างเสมอหน้าทั่วหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ